ผู้หญิงเขามาได้ไงเนี่ย
แต่ใครใครใครปล่อยให้ผู้หญิงเข้า
ผู้หญิงเขายังไม่ทันได้เข้าเลย ได้ดิ
เขาอยู่หน้าหออยู่อยู่หน้าหอเลย
ไม่เป็นหรอก
เออฉันว่านายอย่าไปยุ่งกับพวกเขาเลย
เดี๋ยวฉันก็เข้า ฮะ
เนี่ยสูงร้อยหกสิบเนี่ย
สูงร้อยเจ็ดเจ็ด
โอ้ยอย่าบูบี้ได้ปะ
สูงร้อยเจ็ดเจ็ดอ่ะสูงร้อยเจ็ดเจ็ดอ่ะโอ้ย
อย่าบูบี้ได้ปะ เนี่ยบูบี้อ่ะย่อคุยแบบเนี้ย โอ้
<laughs> ป่าบูบี้อ๋อ
แต่ตัวก็สูงอ่ะเราอ่ะ ไปทำอะไรมาเนี่ยกินเสาไฟฟ้าเหรอ
ไม่ปรับเลยนะ แม่เลี้ยงดีแม่เลี้ยงดี
อ๋อแล้วแล้วทำไมแม่ตัวเท่านั้นอ่ะ
<laughs> อย่าบูบี้แม่ฉันที กรรมพันธุ์พ่อเยอะ
เอ้ยอยู่ในสายมาเนี่ย
ฮะ
อยู่ในสายมาเนี่ย โอ้ชิบหายละ
อะไรเหรอ
แม่แม่คุณอยู่ในสายปะเนี่ย
ไม่อยู่นะ
อ๋อไม่อยู่ใช่ไหมถ้าอยู่นี่ผมชิบหายเลยนะ
กรรมพันธุ์พ่อเยอะน่ะ
อ๋อ
เอาง่ายคือเหมือนพ่ออย่าง
แต่แต่คุณยังไม่รู้เลย
เหมือนพ่อทุกอย่างแต่แต่จำไม่ได้ว่าพ่อเป็นใคร
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
แล้วพ่อพ่อแม่คุณ อยู่ไหมอยู่บ้านไหมล่ะ
เออไม่อยู่พ่อแม่ผมไป ต่างประเทศที่อเมริกาอ๋อไม่ใช่
นี่นี่นายจะเดินวนฉันไปถึงไหนเนี่ย
อะ อะไรอะไรนะ
นายเดินวนบ่อยมากเลยนะฉันหันไปหันมาไม่ได้เลย
เอาก็คน ไม่มีอะไรทำอ่ะ
ดีเลย <laughs> ดีเลย ตอนนี้ฉันฉันมียาของห้อง A กับห้อง B
โอ้ห้องเราก็มีอ่ะมีกันเต็มเลย
ใช่
เห็นกินกันบ่อยมาก
สงสัยโรงเรียนเรามีแต่คนป่วย เดี๋ยวนะ
ถามว่า
นายเห็นอะไรตรงนั้นไหมนายเห็นอะไรตรงนั้นไหมนั่นน่ะ
ถามอยู่ว่าเป็น อ๋อเห็นที่เข้าไปในห้องหอชายสองนี่
มีคนจะจีกัน เขาจะจีกันบอกแฟนเขาหรือเปล่า
อย่าไปยุ่งกับเขาเลยเพราะว่า
แฟนแฟนกัน แฟนกันจะช่วยเลย
โอ้ย
อะไร
ไอ้ไม่เป็นไร
เสียง เสียงอะไรวะไปเถอะ มีเด็กเรียนห้องฉันมีผู้ชายที่เหมือนเหมือนผู้หญิงด้วย ประเภทเดียวกับนายเลย
โอ้
อยู่ไหนวะอยู่ อยู่เห็นเดิมเมื่อกี้อ่ะเป็นผู้ชายผมสี สีเหลือง
สีเหลือง
ใช่
ยังไงวะ
หายไปแล้วเมื่อกี้ยังปีนปีนปีนรั้วอยู่เลย
เป็นลิ
ถ้าคนฉันสอบถาม ไอไอบนบนหัวนั้นนี่คืออะไรกิฟเหรอหรือว่าอะไร
ว่ามา บนหัวเราเหรอ
อืม
ไม่รู้สิ มันติดกับเรามาตั้งแต่เกิดอะ
นายเป็นคนใช่ไหม
เราเป็นโค้ช
อ๋อ
โอ้นี่โรงเรียนอะไร
ทุกวันนี้มันมันดูไม่เหมือนคนเลย แต่ละคน
เอ้า โอ้โห นี่ว่าเราอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่บางคนมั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 นเหมือนเป็นเผ่าพันธุ์อื่นสกิลบัฟพวกเนี้ยพวกมนุษย์สัตว์บางคนน่ะ
ถ้าเห็นปกดีดผมกับคุณก็น่าจะรู้นะว่าผมเป็นตัวอะไร
อ๋อ เป็นไรวะ
เป็นคน
คนมากเลยเอาละแล้วเดินไปไหนเนี่ย
คนมีปีกมีเขา
อ๋อเป็นกึ่งคนกึ่งไอ้นี่เหรอ จะว่าไปนายจะนายจะเลือกพรรคไหนอะสภาไหน
โอ้
ออกไปพรรคเลย
อะพักผ่อนไม่เพียงพอ
ก็ขยันขยันตอบมุกเนาะ ฉัน
ไม่รู้อะมีอะไรก็พูดหมดอะ
ดูพวกเขาสองคนนี้เขาจะจีกันล่ะ
โอ้ยปกติ ตอนคุยอยู่ในห้องห้องเออะด่ายับเลยคนนั้นอะ ด่ายับเลย ผมแค่ออกไปข้างนอกอยากรู้ว่าเขาทำอะไรกันอยู่บอกว่าออกมาทำไมทำไมไม่เข้าห้อง ฮะ
ใครเหรอ
ออกมาทำไม
ใคร
คนใส่เสื้อแดง เดี๋ยวคนนั้นเมื่อกี้
อ๋อ แต่ว่าไม่ใช่คนเงียบใช่ไหมอะ
นะเข้าไปละ
ไม่ใช่คนเงียบใช่ไหม
อืม ไม่ใช่
อ๋อ
เสียงเขาดูแหบๆหน่อยอะ
เสียงฉันก็เหมือนจะกำลังจะตาย
ใช่
<laughs> โอ๊ยเดินหลายๆรอบเลย
เอาก็ไม่มีอะไรทำมากหรอ
คือคือต้องหันหันหาหันหาว่าเลยคือแบบอยู่ไหนวะอยู่ตรงไหนวะ ดูสิ
ตอนแรกแบบคนเนี้ยได้เพื่อนกันเต็มเลยนะ แต่พอเขารู้ว่าเขาอยู่ห้องบีแต่เพื่อนอยู่ห้องเอกันหมดเลย
เนาะ
วันเนี้ยมากันหกคน
ฉันไม่ค่อย
บอกจะเลือกหัวหน้าห้อง
ฉันไม่ค่อยได้เพื่อนห้องห้องบีเท่าไหร่ส่วนมากจะได้เพื่อนห้องเอ
อ๋อ
ส่วนมากฉันจะสนิทกับนายมะเขือเทศนะแต่ตอนนี้หายไปไหนไม่รู้
นายมะเขือเทศคุยกับอาจารย์นิวอยู่
อ๋อ เมื่อกี้ฉันเห็นคุณแม่ด้วยแต่คุณแม่หายไปแล้วช่างมันเถอะ
ใช่ไม่แก้ให้เห็นอยู่เดินไปทางนู้นอ่ะ
ฉันจะไปขอของคุณแม่นะ ขอของ
โอ้
ไม่ต้องซื้อขอของเอา
ขอของ
ใช่
ขอเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เรายังไปขโมยอาจารย์นิวใช้อยู่
ขโมยนี่หว่า
ทำไมอ่ะ
ตัวก็อย่างน่ารักแต่นิสัยนี่คือ ดื้อเหมือนกันนะเนี่ยเรา
เอ้า โอ้
อะไรแล้ว
แย่แย่ด่าด่าอีกแล้วด่าอีกแล้ว
ด่าอะไร
ว่าผมอีกแล้ว ว่าผมอีกแล้ว
เปล่า
ผมออกจะแบบพอหนุ่มแบดบอยน่ารักตะมุตะมิ เกลียดว่ะ
โซนเหมือนกันนะเนี่ยดูดิ
หึ
โซนนะเราอ่ะ
ก็ปกติห้องอีมีคนไหนอะ
โอ้โห
คนไหนบ้างไม่สุด
ดูดูด้านหลังหันไปด้านหลัง
โอ้ ขี่คอกันแล้ว
ถ้าเป็นไปได้อยากกวนมากเลย
แวบ แวบไปละ เดี๋ยวคนเนี้ยนั่งถ่ายรูปเอาไปส่งเชื่อผม
อุ้ยคน ฮะคนไหนอ๋อ
เอาวิ่งไปละ วิ่งไปละ
โอ้คนมีคู่อะเนาะคนมีคู่เขาก็ต้องอวดนะเนาะว้า
โอ้ย โอ้ยเข้ามาเยอะเลย
จริง
สองคนเยอะมาก
อ๋ออ๋อ ไม่ต้องพูดเยอะนะเพื่อน ดูก็รู้ ดูก็รู้
ใครเข้ามาล่ะ
เรา เราอันนี้อีกกี่โมงอะ
อยากปล่อยแล้วว่า
ครับอยู่ไหนกันครับ
หืม
ไหนกันครับ
อยู่ตรงทางเดินออกจาก หน้าหอชาย
โอเคครับ
ใกล้ๆเสาธง
กินนมไหม
โอ้โหกินไปห้าขวดแล้วคุณ
ไม่นมนมนมปกตินมวัว
ว่าไงร้อนฉันมาแล้ว
อ๋อนึกว่านมยี่ห้ออาจารย์นิว
<laughs> นมวัวนมวัวเพื่อน
อ๋อถ้านมยี่ห้ออาจารย์นิวกินไปแล้วห้าขวด
นมวัว อาจจะสูงขึ้นก็ได้นะถ้ากินนมอ่ะ
โอ้โห บูบี้อะไร
ไม่ได้บูวี่พูดความจริง
แบบไปปรับตัวสูงสองเมตรเลย
สูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่
ฮะ
สูงเท่าไหร่
สูงร้อยหกสิบเอ็ด
ใช่ร้อยหกสิบเอ็ด
ในโลนะในโลในโลในโล
ใช่ ร้อยหกสิบเอ็ดไง สูงร้อยเจ็ดเจ็ดอะ
โอ้โห เนี่ยบูบี้กันอีกแล้ว แย่มากแย่มาก
ขี่คอคนได้ไหม
เรียบร้อย โดนกุมารก่อหัว โอ้ย
ต่อไปจะเอา skin ชุด กุมารมาใส่แล้วนะ
ผมไม่มีอ่ะไม่มีกุมาร
ไม่มีหรอ หาเอาหาใน
ไม่มี
Google
โอ้โหผมหาตามแอปอะดิ ผมมีเต็มเลยเนี่ยคาเมนไรเดอร์อุลตร้าแมนมีเต็มเลย
จะว่าไปคนผมขาวนี่จังเลยนะ
โหปกติ
เออ
ใครใครบ้างไม่ชอบผมขาว
กินข้าวอยู่อ่ะ
โอ้ย
กินข้าวอยู่
แฟนเหรอนั่นน่ะแฟนเหรอ
อืม หึ
แฟนเหรอ
อ๋อฉันจะบอกว่า คู่คู่นี้ใช่ครับเขาเป็นแฟนกัน
โอ้คนมีแฟนอ่ะอะ
โอ้เป็นแฟน
เขาเป็นแฟนกันอ่ะเอาดิ
นึกว่าเป็นกับอีกคน
อ่าใช่นี่ นี่แฟนฉันเองอะพวกนายดูนี่สิ ดูไว้นะ
ดูดูดู โอ้
เป็น
อันนี้เหรอ
ให้ให้ฉันมา
อันนี้เหรอ
คือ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 นะ อืม
เนี่ยแฟนผมให้ความอบอุ่นให้ผมเลยนะ
อร่อยอร่อย
เนี่ยอบ
แต่ โอ้โห
เนี่ยทำได้หรือเปล่าคู่นั้นน่ะทำได้หรือเปล่า
แฟนเนี่ย
ว่าไปคนนี้คือใครอ่ะนี่นี่ คนเนี้ย
คนนี้เหรอ
อ๋อคุณคุณยูมาที่ที่เป็นประธานสภาคุณยูมาที่ผมบอกอะ
เหรอ คนนี้เหมือนผู้หญิงอยู่นะ
เขาเขาเป็นผู้ชายครับ
รู้เป็นผู้ชายแต่ทำไมผู้ชาย
เขาบอกว่าเหมือน
ผู้ชายทำไมสมัยนี้ทำไมมีแต่คนหน้าหวานกันจังเยอะเลย
อ้าว อะไรนะ
แต่ว่าคุณไม่น่าหวานแล้วแล้วคุณไม่
ฮะ ฉันหน้าหวานเหรอ
เอาหวานแบบทำขนมได้ไหมหน้าหวาน
โอ๊ย อ๋อ อ๋อตอนแรกได้ยินผิดคิดว่าหน้าหมา
ฉันสูงตั้งร้อยเจ็ดเจ็ดดูดิอันเนี้ยคนคนนี้สูงแค่ร้อยหกเอ็ดเองอ่ะ
โอ้โหอย่าบูลลี่เพื่อนสิ
ก็เนี่ยดูขนาดตัวดิกินเสาไฟฟ้ามาเราอ่ะ
ให้ย่อไหม
โอ้ อันเนี้ยผมสูงกว่าคุณแล้วเนี่ย ผมสูงกว่าคุณแล้วโอ้ ลงไปข้างล่างเลยไป
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวละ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 
เนี่ยผมสูงกว่าคุณแล้วเนี่ย
อ่า หาทาง
โอ้
ให้โอเอไหมโอเอไหม
โนโนบูบี้
โอเอเอา
โอ้ โอ
นมไหม
้
ไม่ไม่ไม่ พวกพวกนายดูที่กันใช่ไหม
โอเออะไร
ฮะ
นายดู นายดูตรงนู้น
ทำไม
ตรงตรงไหน
ขึ้นจัดเลยอ่ะมดขึ้นจัดเลยตรงนู้นอ่ะ
เป็นนักเรียนปะเออนักเรียน
ฮัลโหล ได้ยินไหมครับฮัลโหล
ได้ยินครับ
ฮัลฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
อ๋อได้ยินได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
หาเสียงครับผมหาเสียงครับหาเสียงครับ
คุณคุณอยู่
เอาหาเสียงครับ
หึ
คุณอยู่ไหน
เสียงไหนอ่ะ
แล้วแล้วแล้วตอนนี้คุณคุณคุณอยู่ไหน
อ่าอยู่อยู่ตรงแถวหน้าสวนของผมครับ
อืม
ไม่ของครับผมพระคะวะโตอะระหะโตนะครับสัมมาสัมพุทธัสสะครับผม พักชื่อผมนะครับ
โอ้ย โอ้ย
ไม่ช่วยโหวตเบอร์
โอ้ยโอ้โห
สองหน่อยนะครับ
ขอหวยหน่อยครับ
แค่ แค่ชื่อผมก็โหวตให้แล้ว
มันยาวมาก
แค่ชื่อผมก็โหวตให้
ช่วยกันหน่อยนะครับช่วยช่วยกันหน่อย
ถ้าถ้าเกิดให้ถ้าคุณให้หวยผมถูกเดี๋ยวผมจะ
อะไรนะหวยปี
เออคุณคุณอย่าวิ่งสิ
โหวตเลย ขอหวยสักสามตัวหน่อยดิ
อย่า
อ๋อนี่ไงนี่ไงนาย
อะไรนะครับคุณคุณอะไรนะครับคุณ
นี่ไงเพื่อนนายอ่ะ เพื่อนนายอ่ะน่ะ
คุณเรา คุณชูรี่
เมื่อเมื่อกี้คุณ
อ้าว
คุณคุณวิ่งผม คุณวิ่งผม
อ้าว
ฟังไม่ทันครับพูดใหม่เถอะครับ
อ๋อ สองผมเลือกเบอร์สองไหนก็ได้ครับพักชื่อว่าพระคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะครับผม
เอาแล้ว หายไปไหนอะ
ให้พูดใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้พูดใหม่ให้พูดใหม่
แล้วคุณหมายเพราะ
ผมผมจะถาม
ว่า ครับว่าไงครับ
ผมผมจะถามว่า ใครคนตั้งเหรอครับ
เออประธานกับรองประธานครับผม
โอ
ใครเป็นประธานครับจะบอกนะว่าอานูเป็น
้
ไม่ใช่อาโนเขาเขาชื่อโนไอครับ
นั่นแหละ ผมชอบที่จะสลับเพราะว่า
ใช่ครับผม ใช่ชื่อกันหมดเลยครับแต่แต่จะว่าไปนะครับตอนที่ผมอยู่เสาธงเนี่ยคู่นี้แบบหวานกันมากเลยครับผมถ่ายได้สองสามรูปเลย
อย่าพูดถึงคู่แล้ว
อ๋อรู้แล้ว
น้ำตาขึ้นครับ
เธอ ผมอยากจะไปนอนลงแล้วตอนเนี้ย
ตาขึ้นครับน้ำตาขึ้น
เตรียมรอดูนี่ครับใช่ไหมครับคุณใช่ไหมใช่ไหม
เอา
ใช่ไหมครับโอเคครับ
คู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เคยมีคู่
เอา
อ๋อ
กลายเป็นกูมาอยากทราบครับมีมีพักมีพักชื่อพักผ่อนไม่เพียงพอปะ
ผมจะโหวตให้
เพราะผมไม่มีพอนะครับตอน
โอ้โห นอนเลย
ตอนนี้มีแค่สองพรรคครับผมมีแค่พรรคเกี่ยวกับ อ่าพระคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธทำให้คำนี้
ผมจะโหวตให้ถ้าเกิดคุณให้ให้หวยผมสามตัว
ให้หวยสองตัวใช่ไหมครับ
ฮะ
ใช่ใช่
หกเก้าครับผม
ฮะ หกเก้าสามตัวไหนวะ
เอาไม่ใช่ห้าหกเหรอ เอาไม่ใช่ห้าหกเหรอ
โอ้ยห้าหกนั่นเลขประจำตัวฉันนี่
ไม่ใช่ครับผมหกหกหกครับผมหกเก้า
โอ้โห โอ้โหใหญ่เหมือนกันนะ
มาไหมครับผม
โอ้ จบเลย
ใหญ่เหมือนกันนะเราอะ
ไหวไหมไหวไหมรู้สึกเหมือนเหมือนเหมือนเขาเขาจะเมาเกากันแล้วนะ สมัครสภาแล้วเมาเกากันแล้วเพื่อน
ช่วยช่วยหน่อยนะครับช่วยหน่อยนะครับพยพยายามแล้วเต็มที่แล้ว
ไม่
ครับผมครับผม
อ่า
ผม
คนหาย
แรกที่ผมเห็น ครั้งแรกที่ผมเห็นหอหญิงอ่ะผมผมคิดว่าโรงอาหารอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเราได้พูดนะครับในสภานะครับคือเห็นเขาพูดว่าจะเปลี่ยนหอใช้ด้วยครับผมถ้าโหวตได้
จริง
เฮ้ย
โอ้ย
มีมีกฎให้ผู้ชายเข้าหอหญิงได้ไหมอ่ะ
อ๋อดีเลยดีเลยดีเลยหอชาย หอชายดีเลยอะ
เพราะ เขาประธานกับรองประธานครับได้พูดกล่าวไว้ว่ามันเหมือนคุกเกินไปครับ
อ๋อใช่
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อใช่ขอ
อย่าเข้าหอหญิงนะเพื่อน
ขอเป็นม่วง
อย่าเข้าหอหญิง
คุณเล่นคุณเล่นวันวันแรกคุณไม่ได้มาใช่ไหม วันวันแรกคือแบบคุกจ๋าๆเลยคุณ
โอ้
เราต้องไปอยู่ตรงไหนกันนะ
อยากได้เลขวะ
คอสามตัว
บนเหรอ
นี่พวกนายทำอะไรกันเนี่ย
มึงทำอะไรกัน เฮ้ย นี่นายมะเขือเทศ
เออนายมะเขือเทศนายทำอะไรอ่ะ
นายมะเขือเทศอยู่ในนี้ไหม
วัดพนันบนเหรอเรียกโดนอาจารย์ดีนะนะ
ทำไมฉันเรียกนายถึงหันเลยอ่ะเพื่อนเรียกทำไมน้ำเห็นหัน ก็อะไรเพื่อน
นายนายอยากได้เลขไหม
ขอสามตัว
นายหาผ้าสามสีมา
ฮะ
นายนายไปหาผ้าสามสีมาเดี๋ยวเราขูดให้
ฉันต้องไปขอแม่ไหม
เลยคือเลยคือ
โอ้ย อันนั้นแบบนั้นไม่เอาดีกว่า ขูดอย่างเดียวก็พอ
อืมอะไรใครพูดถึงแม่ปะ
อะ
คือเพื่อนผมอยากได้ผ้าสามสีครับเขาจะหาหวย
ไม่มี อะ
อ๋อ
ไม่มี มั่วมั่ว
ถ้าอย่างนั้น
ผมเห็นนายใช่ไหมผม
มั่วละ
อาจารย์คงไม่มีให้นะ
ผมว่าคุณมาไงอยู่
เอาไหนไป เอานายขึ้นไปด้านบนทำไม
ไม่มีอะไร
นี่นักเรียนอยู่ไหนกันเนี่ย
อ๋ออยู่นี่ครับแม่
ไปแล้วอ่ะ
แม่เดินผ่านแล้วครับ
เอาเหรอ
คุณแม่เดินผ่านแล้วนะ
เดินผ่านไปแล้ว อยู่บนรั้วอยู่บนรั้ว
ไม่ว่าหรอก ไม่ วันก็ได้ ทำอะไร คุณเลย
อะไรกัน
ไม่มีอะไรเลยครับ
ผมรู้ แต่
ผม
พวกคุณมาทำอะไรแถวนี้
คุณแม่ครับ
วันนี้เป็นไงบ้าง
อะไรของคุณเนี่ย
อ่า ก็เรียกได้ว่าวุ่นวายทุกคนเลยตอนเนี้ย
แล้วเรียนล่ะ
พวกคุณ
เออ
มาทำอะไรแถว
ผมขอพูดได้ไหมว่าผมเมินเราตลอดเลยอะ
อืม
เออคุณแม่หายไปไหนมา ผมเดินหาคุณแม่ไม่เจอ
อะไรนะ
ผมเดินหาคุณแม่ไม่เจอนะ
เดี๋ยวไปดูเขามีอะไรให้ดูได้นะ เดี๋ยวนี่พักพวกคุณเหรอ
เพื่อนคนนั้นเขาเขาเขาอยากได้ผ้าสามสีไปขูดหวยอะครับ
เอ่อฮัลโหลเขาได้ยินไหม
เดี๋ยวลองหา
ฮัลโหลครับ
เดี๋ยวลองหาให้
เดี๋ยวเดี๋ยวพวก
ไอ้เพื่อน
พวกคุณมาทำอะไรเนี่ยมามาก็
สนใจป่ะ
ทุกคน พวกคุณมาทำไมตรงนี้เนี่ยผมเห็นพวกคุณสองคนเดินดู
ผ้าสามสีนี่มีสีอะไรบ้างนะ
ผ้าสามสีมีอะไรบ้างวะ
นะโมตัสสะเอ้ยไม่ใช่
อ่า
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปะ
พักชื่อยาวๆอะไรนโยบายเข้าแบบว่าดีเกิน แอบฟังมา
แล้วแล้ว แล้วแล้วคุณอยู่พรรคไหน
เปลี่ยนหอพักใหม่
ไปพักเถอะ
เหรอครับ เรามีกิจกรรมอะไรอีกไหมอ่ะ
ไอ้แย่มาก
What
คนไม่พอเขาเลยดึงนายเข้า
ไม่ค่อยได้ยิน
อะไรนะ คือผมถามว่า
เขา ขอให้โชคดีนะ
ไอ้เลือกตั้งนี่เราเลือกกี่โมงอะครับ
อันที่จริงอาจจะเลือกวันหลังนะ
เลือกวันหลังเหรอ
ใช่เพราะวันนี้เรา
มันมันเลยมานานแล้ว มัน
วันนี้เราให้ทุกคน
มันเลยมานานแล้วอ่ะ เนี่ย
หาเพื่อนเข้าพักตัวเองกันก่อน
ก็คือหาเสียงก็ได้หาเสียงก็ได้
อ๋อ นั่นก็เป็นวันว่างของผมสิเพราะผมไม่มีอะไรทำ
ใช่ก็ว่างแล้วล่ะ
แล้วแล้วอ่ะนายอยู่พรรคพรรคนั้นแล้วนายจะรอดไหมเพราะพรรคนู้นฉันได้ยินมาเขานโยบายดีมากเลย
ผมไม่ได้จีบไม่ได้จีบเจ๊เจ๊ พักเถอะพัก
นะอะไรจีบจีบ
อะไรนะ
ผมอยากได้นมอะครับเพื่อนผมได้ตัวสูง
ดูจากพรรคนู้น ดูดูจากพรรคนู้นแล้วก็น่าจะ เขาน่าจะเลือกพรรคนู้นกันเยอะแล้วพรรคพวกนายเขาคิดอะไรกันหรือยังเนี่ย
เขาตัวเล็กอะเขาเลยแบบอยากได้นมอะ ได้ตัวสูง
รู้
เอ่ออะไรนะครับถ้าหากถ้าถ้าถ้าหากเรื่องเป็นนโยนโยบายเขาคิดกันแล้วครับเสร็จแล้วครับ
เอ้ยขอบคุณครับ
เจ้าผม
ไม่เดินหายไปไหนอะ ขโมยแล้ว
ไม่ไม่สวัสดีครับคุณคุณอนาคตประธานโนอาไอ เรียกชื่อผิดอีกแล้ว
เออประธานเลยเหรอประธานอนาคตเลยเหรอ
โอ๊ย
คุณแม่ว่าพรรคไหนจะได้เป็นอะ
ตอน
ไม่ เขาเขาจะบอกว่า
อันนี้นักเรียนก็ลงสภาเหรอ
นะพวกคุณนี่คือนโยบายดีมากเลยนะไปปรับปรุงหอชายใหม่
นี่ แป๊บนึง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 
ได้ครับ
เอางบมาจากไหนนะครับ
แป๊บนึง
แหมหอชายนี่งบไม่ต้องพูดถึง เดี๋ยวผมจะ
ฟังครับฟัง
กินเยอะๆ
ลองปรึกษาผอเราจะไป
กินเยอะ
นักเรียน
กราบตีนผอดูครับ
ฟังครับคุณคุณ
นักเรียนโนอาอุ้ยเยอะ
ร้อน
เยอะจะไป
ร้อน ฟังฟังฟังผมนะบอกพอนะ
อะไร
อ๋อถ่ายรูปเฉย
นักเรียนนักเรียนโนอานี่ลงสภาด้วยเหรอ
โอเค
ๆใช่ครับลงแน่นอนครับ
อืมลงตำแหน่งอะไรละเราอะ
ประธาน
ภาคไหน
ประธานบริษัทครับ
เป็นประธาน
ประธานบริษัท
ภาคไหนภาคไหน ชื่อพรรคว่าอะไรเหรอ
ฮะ
อื
ให้ผมครับ
ม
บอกแบบนี้
คุณประธานวะ
พรรคไหนพรรคไหน
ยาวครับ
คุณอ
พรรคไหน
อ๋อยาว
ยาวนะครับยาวนะครับ
คุณอครับ
ทำไมอ่ะ
<laughs>
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภาคสองครับ
คุณคุณ
โอ้โห
นี่ครับยาวไหมครับ
สาธุ โอ้โห
แหม่เป็นไงบอกเลย
งั้นอาจารย์ขอให้ได้เป็นสภาแล้วกันนะ
แน่นอนครับผมครับ
ถึงจะรู้สึกว่ามันจะลกมงยังไงก็ไม่รู้ก็เถอะ
ยาว
เรื่องของเขา
เฮ้ย
เราก็เลย โอ้ย
อ่ะ
เดี๋ยวนี้
อ่าโอเคโอเค
ดีพวกคนชั้นสูงเป็นชั้นต่ำทั้งหลาย
ฝนตกเลย
อ่า
ฝนตกเลยนักเรียน
แหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
พูดจะขนาดนี้
ทำนายศักดิ์สิทธิ์มากเลย โอ้โอ้ยอย่าตีกันพวกนายอย่าตีกัน
เห็นแล้วอาจารย์เห็นภาษาละ
มาแล้ว
มีใคร
ลงอยู่ข้างนอกกับสาวน้อยผู้
อืม
ตามเป้า
ฮะ
โอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ
แล้วครับ
นี่นี่นายตั้งฉายาให้แล้วเหรอ
มีตกได้ไหมเนี่ย
ทำไมผู้นายชอบชอบรุมแม่ฉันจังเลยเนี่ย
นายตั้งฉายา เพื่อนฉันสองคนอย่างนี้เหรอ
ตาตรงตีกับสาวที่ตามเป้า
นั่นสิ
แม่แม่รู้สึกว่าแม่ไปที่ไหนมีแต่คนรุมแม่นะครับ
นะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงหนุ่มตาสองสีมันเข้ากับฉันมากเลยมันเข้ากันด้วยนะ
ไม่หรอกนะ น่าจะคิดไปเองนะ
ไอ้ดูกระสอบ อาไอ้หนุ่มหนุ่มตาแดงเหลือง
อันนี้ใช่ไหมเอ่อคุณเบลินด้า
คิดไปเองแหละ เห็นได้ว่าเขาคิดไปเอง
ใช่ไหม
บีบ
จำคุณเบลินด้าอยู่
เดี๋ยวแน่ๆนะ
มันไม่ใช่ของ ของคู่ที่ไม่ได้แล้วเอามีใจยาวด้วย
ใช่ไหมใช่ไหม
เนี่ยไอ้ก็ส่งมาแบบนี้
มีอะไรหรือเปล่าคะ มีอะไรหรือเปล่าคะนักเรียน
เอาเป็นว่า ข่าวอ่า เอ๊ะ
คุณอะ
ผมจะทำมาล่านะทำ
เฮ้ย
โอ้ย
แบบนี้
มาได้ไง
ที่รวมรวม
เฮ้ย
เอมาได้ไง
มาล่าแมนมา
เอมาได้ไง
มาล่าไอ้ท่านเข้าไปล่า
เจอเวลาไอ้เหี้ย
นี่นี่ไม่มีโถส้วมมีแต่มีด <laughs> มีถือ
เอาละครับศึกคาเมล่ากับสกีดีครับตรงนี้
ของ เฮ้ย
โอ้โหกดแปลกๆโรงเรียนนี้
นี่ได
ด็อกเตอร์หายไปไหนอะเพื่อนด็อกเตอร์อะ
ไดโนเสาร์
เอ๊ะไม่เอาด็อกเตอร์มาเหรอ
ไดโนเสาร์ฉี่ชักโครก
ไป
วันงานเรียนเจอ
ไดโนเสาร์ฉี่ชักโครกนะ
โอ้ย
โอ้โห
ไม่มีไม้ดูดซ่วมอ่ะเอานี้อันนี้แทนได้ไหมอ่ะ
อะไร
ไดโนเสาร์
เปลี่ยนละขอเปลี่ยนละมา
นี่ไงไม้ดูดซ่วม
ไอ้เหี้ยแมนแมน
สภาพแต่ละคน
อุ้ยเข้า เข้าจัด